หนีไปต่างประเทศจนอายุ สี่สิบห้า คนดูถึงกับจำไม่ได้ ภาพเอ็มม่า วรรัตน์ อดีตนางเอกอังกอร์ยุคอาหลอง ทิ้งมงกุฎไปเป็นด็อกเตอร์ เชื่อว่าแฟนละครหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาเธอเป็นอย่างดีอย่างแน่นอน เอ็มม่า วรรัตน์ สุวรรณรัตน์ อดีตนางเอกชื่อดังจากละครเรื่องอังกอร์ ของค่ายฉลองภักดีวิจิตร ฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เอ็มม่าได้ตำแหน่ง Miss Thailand ยู เค คนแรก จากการเข้าประกวด Miss Thailand ยู เค ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ณ กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ เข้าประกวดนางสาวไทยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จัดการประกวดที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ได้ตำแหน่งรองนางสาวไทยอันดับหนึ่ง พร้อมกับรางวัลพิเศษ ขวัญใจผู้ชม จากคะแนนโหวตผู้ชมทางบ้าน หลังจากนั้นเป็นตัวแทนประเทศไทย เข้าร่วมประกวด Miss Asia Pacific หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และได้ตำแหน่ง Miss Asia Pacific หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ในการประกวดที่ประเทศฟิลิปปินส์ ได้รางวัลพิเศษ นางงามยิ้มสวยของเมืองไทยอีกด้วย ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีอายุเข้าเลขสี่แล้ว แต่กาลเวลาทำอะไรความสวยของเธอไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว ทั้งหุ่นและรูปร่าง สีผิวที่นวลๆ ใบหน้าคมคายยังสวยชัด ถึงแม้จะผ่านมาหลายปีจนถูกนำมารีเมค และสร้างภาคต่อ แต่แฟนๆ ก็ยังคงไม่ลืมเวอร์ชั่นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่นำแสดงโดยพีททองเจือ และนางเอกเอ็มม่า วรรัตน์ ที่ตอนนี้หายหน้าไปจากวงการบันเทิงไทยไปนานกว่า สิบ ปี เพื่อมุ่งมั่นกับการเรียนจนสำเร็จปริญญาเอกทางรัฐศาสตร์ จากประเทศเยอรมนี เป็นด็อกเตอร์ในวัย สี่สิบสี่ ปี เวลาผ่านไปนานแค่ไหน สาวเอ็มม่าก็ยังคงสวยไม่ส่างทั้งนี้เอ็มม่าจบการศึกษาเกียรตินิยมเหรียญทอง จากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ปริญญาโทศิลปศาสตร์ ยุโรปศึกษา จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วย โดยเธอได้เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสอง และปริญญาโทจากสาขาปรัชญา จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ สหราชอาณาจักร เกียรตินิยม และปริญญาเอกทางรัฐศาสตร์ ที่ประเทศเยอรมนีไม่ว่าจะผ่านมากี่ปี แฟนละครหลายคนต่างก็คิดถึง และติดตามเอ็มม่าผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของเธอ และในวันนี้เราจะพาไปส่องภาพปัจจุบันของอดีตนางเอกดังมาฝาก ให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันค่ะ ว่าเธอมีความสุขแค่ไหน